สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอีทอีกครั้งนะคะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวนิดนึงนะคะ ครูอีทก็ชื่อจริงนะคะ ธิตาพรกุลศิริวณิชค่ะ อดีตก็เป็นเจ้าที่ตรวจสอบจากกรมสรรพากรนะ ปัจจุบันหายแล้วค่ะ <laughs> ก็เป็นเจ้าของสำนักงานบัญชีค่ะ ลาออกมาก็ประมาณปีนี้ปีที่สิบแล้วนะคะ ปัจจุบันดูแลสำนักงานบัญชีประมาณสามแห่งค่ะ แล้วก็วันนี้เนาะได้รับโอกาสนะคะมาแบ่งปันทุกท่านนะเกี่ยวกับเรื่องของภาษีซื้อต้องห้าม ซึ่งจริงๆแล้วเรื่องของภาษีซื้อต้องห้ามเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องที่สร้างความสับสนให้กับผู้ประกอบการหลายๆท่าน เพราะว่าหลายท่านอาจจะเข้าใจว่ารายจ่ายบางอย่างที่เราจ่ายไปเพื่อกิจการเนี่ยค่ะสามารถใช้เป็นต้นทุนได้ แล้วก็สามารถเคลมภาษีซื้อได้ก็คือเอาไปหักกับภาษีขายนั่นเองนะคะ แต่ว่าในข้อกฎหมายบางอย่างเนี่ยก็มีข้อจำกัดไว้ ซึ่งวันนี้นะคะเราต้องมาเรียนรู้กันนิดนึงค่ะว่ารายจ่ายต่างๆที่เราได้จ่ายออกไปเพื่อกิจการเนี่ยบางรายการเนี่ยค่ะมันก็สามารถใช้เป็นต้นทุนได้นะคะภาษีซื้อใช้ได้ แต่ว่าบางอย่างเนี่ยเราก็ใช้ได้แค่เป็นต้นทุนได้อย่างเดียว แต่ตัวภาษีซื้อเนี่ยเป็นเรื่องของต้องห้ามตามกฎหมายนะคะ ซึ่งพูดถึงภาษีซื้อต้องห้ามเนี่ยขอแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ หลักๆก็คือกลุ่มแรกนะคะรายจ่ายบางอย่างเนี่ย เอ่อเป็นภาษีซื้อต้องห้ามนะคะ และตัวเขาเนี่ยตัวค่าใช้จ่ายเนี่ยก็เป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามด้วย ความหมายคืออะไร จ่ายไปทั้งก้อน สมมุติว่ามีรายจ่ายหนึ่งร้อยบาทอย่างนี้นะคะรายจ่ายที่เป็นค่าใช้จ่ายหนึ่งร้อยบาท แล้วก็มีแวตอีกเจ็ดบาทอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่ายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดบาทแบบนี้นะคะ กลับกลายเป็นต้นทุนก็ใช้ไม่ได้เลยนะคะ แวตก็ใช้ไม่ได้ กลายเป็นว่าฟาวทั้งคู่ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ต้นทุนใช้ไม่ได้ ภาษีซื้อก็ใช้ไม่ได้นะคะ คือต้องห้ามทั้งค่าใช้จ่ายและต้องห้ามทั้งภาษีซื้อ ถัดมากลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นลักษณะที่จ่ายไปนะคะ สามารถใช้ต้นทุนได้อย่างเดียว ก็คือภาษีซื้อต้องห้ามเฉพาะตัวเจ็ดบาทหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ว่าต้นทุนอีกร้อยบาทเนี่ยอนุญาตให้เอาไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายได้ อันนี้เรียกว่าซื้อต้องห้ามชนิดหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าต้นทุนไม่เป็นต้องห้ามนะคะ ค่าใช้จ่ายไม่ต้องห้าม อันนี้คือกลุ่มที่สองนะคะ ถัดมากลุ่มที่สามนะคะ รายจ่ายบางอย่างเนี่ยจ่ายไปมีต้นทุนมีแวตนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดบาทเนี่ยเขาบอกว่าภาษีซื้อเนี่ยเป็นต้องห้ามด้วยประเภทของเขาเลยนะคะ แต่เขาอนุญาตนะคะให้เอาเจ็ดบาทเนี่ยหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเอามารวมกับร้อยบาทเนี่ยต้นทุนร้อยหนึ่งจ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดบาท เขาอนุญาตให้ซื้อเนี่ยต้องห้ามนะ แต่อนุญาตให้เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายได้ทั้งก้อน แปลว่าได้ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นก็คือหนึ่งร้อยเจ็ดบาทนะ อันนี้คือกลุ่มที่สามค่ะ พูดมาเนี่ยก็อย่าเพิ่งงงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ในรายละเอียดกันค่ะว่าอะไรบ้างที่ที่เราสามารถเคลมได้เป็นภาษีซื้อได้นะคะ เป็นค่าใช้จ่ายได้หรืออะไรที่ไม่ได้เลยนะ อย่างที่กล่าวไปข้างต้น เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันค่ะ